โอ้หลังตัวหนึ่งดับเครื่องดับเครื่อง
แล้วแล้ว
หลังมึง
ฟัง
นั่งโง่อยู่หลังมึงคือ
หน้าผมหน้าผมหน้าผมหน้า
เดี๋ยวกูงงเลยนั่งโง่อยู่หลังมึงแต่มึงดับเครื่องไป มันไม่ยิงมึงเนาะ
Shut up, bro. Shut up, bro.
ต้นไม้นะแมนปลายสมก
Shut up, bro.
ตัววิ่งขวาตัวหนึ่ง
ได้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 
ตายเลยอ่ะ
หมด
ไม่ไม่มีอีกมีอีก
ในบ้านในบ้าน
วิ่งเข้าบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยว
สวัสดีโคตรเจ็บ
เหี้ยจูบปากกูอยู่แล้วสัตว์
เฮ้ยนะกู โอ้ย เฮ้ย
ดูได้อยู่นั้นน่ะดูไป
อ่าได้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  ไม่ได้ช่วยเล่นนะ
ช่วยแม่หน่อยเด็ก
ช่วยอยู่
แม่เล่นดิแม่เล่นดิ
น่าจะสโมกน่าจะ
ตายเนี่ยอันนี้ซ้ำเหรอ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายนี้อยู่ซ้ายนี้
ไม่รอ ไม่มีใครติด
มันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเดินวกกลับไปปะวะ
เออมันเดินวกกลับไปเหมือน
เนี่ย
โอ้ยเฮียโคตรโลโคตรโล
น็อกสองน็อกสองดึงก่อนได้ป่ะดึงก่อนได้ป่ะ
ตัวท้ายโคตรโล
โอ้โจพี่ชายสโมกให้หน่อยสโมกให้หน่อยเดี๋ยววิ่ง
ไหว โลมาก
ผมผมรอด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 
เอาถอยเลย
ที่มันโคตรเจ็บเลยแมน
เมื่อกี้ผมก็เจ็บแต่นิดเดียว
ไอ้เหี้ยวิ่งกลับไปบ้านเลยสัส หน้าเนินหน้ามีนะว่าจะไปเก็บศพนะ
อ่า
ไกลน็อกไกลน็อกขอน็อก
เสื้อดำสามเมตร
อ่าครบ อยู่นั่นหมดเลยพี่โจ
น็อกแล้ว
เดี๋ยวตัวท้ายไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำไม่ต้องเหลือไอ้นี่เนี่ย
โกดังตัวท้ายปะ โกดังปะ
เหลืออยู่ขวามือไม่ใช่เหรอ
โกดังแหละ
โกดังไม่ขวาผมไม่มีนี่
โกดังไง
ไอ
ดังเหลือกูดัง
ไอตัวที่วิ่ง
ไอตัว
เหลือกูดังเหลือกูดัง
ไอตัวที่โจยิงตายแล้ว
เออ
กูดังเหลือกูดัง
อ่าจบมันเหลือโกดัง
ไปอยู่นี่เห็นแล้ว โอ้ยละโอ้
เบียร์ป่ะวันเจอ
อะไรนะ
มีคนขับรถมา
เฮ้ยซ้ายมาเต็มเลยเช็ดเรา
ทางกู
แม่ต้องกลับมารับก่อนวะ
เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งพี่พี่อย่าพึ่งดิพี่โจยิงฟรีพี่รอพี่รอ
มีรอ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 
พี่รอเลยยิงฟรีหมดยิงฟรีหมดเอาแมน เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยน้องอีกตัวนึงก็เจ็บ
อีกตัวหนึ่ง
สวยเออ
โจไปชุบ
ดึงพี่น็อต โกดังไฟกันบ้านยังอยู่
เดี๋ยวกูดัง ยัง พอใจยัง
เออ
พอใจยัง
เนี่ยพอแล้วพอแล้ว
วันล็อกบ้านขาวไม่ได้ปะ
เอาเลยไหมล่ะ ต้นขาวอ่ะ
มาเล่นก็ได้
ว่าล็อกได้ล็อกได้ไปเลย ยังอยู่ปะล่ะ
บ้านส้มสองชั้น
ท่านไหน อ่ะกูล็อกล็อกส้มให้
ไม่น็อกไอ้เนี่ย เนตนะ
โอเคล็อกบ้านส้มไม่อยู่ ที่ใครวิ่งมาบ้านส้มเหรอ
ไม่น็อก ซ้ายตัวหนึ่งเหมือนซ้ายตัวหนึ่งนะเหมือนซ้ายตัวหนึ่งเหมือนซ้ายตัว
บ้านไหน เฮ้ย เออซ้ายนอกสโมก
ซ้ายน็อก
กำลังวิ่งไปช่วย ตอนล็อกไอ้ฝั่งนู้นมันข้ามไปยังพี่
อุ้ย
หมดอ่ะ
เข้าหัวไปแล้วไม่กี่
เฮ้ย
damage แล้วบาเลเซก้ายิงน็อกสองครับ
เฮ้ยอันนั้นตรงหน้าผมอย่างนี้เอารถมาซ้อน รถมาซ้อน
แป๊บนะ
น้อยหนึ่ง
เออเอาเอารถมาต่อตูดเนี่ย ทิมเลยทิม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 เอออย่างนั้นแหละ smoke smoke ก่อน รอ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  smoke รอ smoke
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวย
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เนินบ้าน
รู้รู้รู้ทีทีโอ้โห
โอ้โหชิบหายแล้ว
เป็ดแม่
น็อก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 ตัวเนินบ้านน็อก
ไอ้เฟิร์สมามาก่อนได้ปะ
เออกำลังไป
smoke อีก smoke อีก
ชุบชุบไปที่ก่อนเลย
smoke ไม่ถึง โอเค
เลือดกูน้อยแล้วไงตอนมา
แต่ต่อให้
ขอบคุณครับเติมเติมสโมองหน่อยทีกูหมดแล้วว่ะ
อ๋อไอตัวนี้ที่เล่นในห้องซ้อมเมื่อวานนี่
เออเฮียนี่เลยสับ
เดินแล้วแมน เฮ้ย เรียนนะความยาวไม่ติด หน้ากูตัวนึง
อุ้ยยิงอะไร นี่นี่เหลือบ้านนี้เหลือบ้าน
อะไรวะ มันหน้ากูดิเหรอ สวย
น้ำ
เขาต้องเอาแล้ว
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยกูโดนซ้ำอ่ะเฮ้ย
วิ่งอยู่น่ะ
อุ้ย
หลังหินหลังหินซากมาก
ตรงไหนวะ
หลังหินเนี่ยสโมกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่น็อต
อุ้ย โทษได้ปะตัวเดียว ฮัลโหล พี่ไม่ต้องดูหัวเพื่อนพี่พี่รู้กว่าดิเออ
เดินไปว่าวัดไทย
ดูใครอยู่อ่ะ
นี่แหละตรงนั้นแหละ ตีมันแหละ ที่เป็นยิงฟรีตัวหนึ่ง ตอนตอนอุ้ย
ตายตายตาย
หมดแล้ว
กูอยากยาก
กูว่ากูน็อกว่ะสวนกูน็อกเลยไอ้เหี้ย
ตอนนั้น
ดึงกูหน่อย
ไอ้เหี้ยผมมีสโมกว่ะไม่มีสโมกปา
ดึงกูหน่อย ไม่เป็นไรดึงเลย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  หล่น หมดเหรอ ไม่ได้น้อง
เออไปแล้ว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 นี่นี่นี่มา
คืออะไร
มามาคนคน
ฮะมาร์คสี่อะนะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอไปดิไปช่วยน้องเล่นดิ
ใช่ใช่
มันขี่รถมาหรือว่ามันโผล่มา
วิ่งมาวิ่งมา
เป็นไปได้ไงวะ
น็อก
นั่นดิ
สวยน้อง
พี่ต้องเห็น ตีพร้อมที สตี
อยู่ยังอยู่มันตึกอยู่อ่ะ เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วแมน ไม่ทันไอ้เหี้ยแมนแน่เลย เฮ้ยเย็ดแม่สี่เม็ดสามเม็ดหรือสี่วะ
น็อก น็อกตัวตัวตายตัวตายตัวเหลือตายหมดเลย
เฮ้ยยิงไม่น็อกเหรอครับ
เห็นป่ะซ้ายเนี่ยต้นไม้น่ะ
อันนี้คือเอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอามาปะ
รอรอหนึ่งสองสาม
สาม
เพื่อนมันตัวนึงเพื่อนมันคือตัวตัวมินิป่ะตัวเล็กๆ
ไม่ อ่าใช่
บ้านจะมาบ้านเล็กออกมาแล้ว น็อก
โมให้ หินเลย
หน้าเราหินหน้าหินหน้าหินหน้าเลย
แตกตาย
สวยสวยสวย
เนาะ
ถามแค่สาม
อุ้ยไอ้เหี้ยแตกนะ
เยอะตรงไหน
แหม โอเคโอเคโอเค
กูแตกนะไอ้เหี้ยตรงกูสองตี้เลยตรงเนี้ยแตกนะ เข้ามาเดี๋ยวกูจะเคลียร์ฟาดให้สัส
ปืนนะพี่เอาปืนป่ะเอาปืนป่ะแบ่งให้
มึงมีแล้วไงล่ะมึงมีแล้วไงล่ะไอ้โง่มึงอะมีแล้วไงฮะ ฮะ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 
<laughs>
ไอ้คนเฟี้ยว
ป่วยตรงพวกกูโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย
นี่พี่ปืนอยู่นี่พี่เพียม
ไอแมนแถมมึงเยอะเลยนะแมน
ไอเอ็มโฟก็ไม่ได้ช่วยประโยชน์ร้ายกูบอกแค่นั้นแหละ
มีอีกนะแถบบ้านมึงเนี่ย สองตัว ตับตับ
เย็ดไม่ทั้งตึกมีคากระบอกเดียวพ่อมึง
เฮ้ยเงียบดิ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  เงียบดิ
นี่เก็บดิเก็บดิ
เจ็ด
นักนัก
การผมสี่ตัวเลย
พี่เอ็มมีค่ายังพี่
เฮ้ยช่วยช่วยดีป่ะวะ
ช่วยดิ
ดี
ไอแมนออกมาหลังบ้านแมนออกมาหลังบ้านถ้าจะให้ช่วยอ่ะ
เงียบดิ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ มันได้
ไม่ได้ได้ไงวะ
อ๋อเฮียลูกซองมึงต้องให้ช่วยแล้วมั้ง
หมดยังหมดยัง
มีตัวนึง
หมดอ่ะพี่เอ็ม
ยัง เฮ้ยตัวหนึ่งแมนได้ยินปะ
ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน
แมนเงียบดิ
ทางซ้ายหรือขวา
บ้านผมขวาบ้าน
แมนกูไปด้วยแมนเอา
จากจอดที่
ทางไหนแมน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไอแมนอย่าเพิ่งไอสัตว์กูตกตก กูขอกูขอกูขอแมน
เฮ้ยแฟด เข้าไปเข้าไป
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน หมดเหรอ
ไม่มีปืนเลย
พี่ปืนอยู่ข้างหลัง
ไอวัด ไป
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
พี่นั่นน่ะ ค้าง
ตึกแดงไม่มี
ว่าแล้วซ้ายต้อง
โอ้ตึกอิดตึกอิด ใจเย็นแมน
ทำไม่ได้อะ
อยู่ไหนวะ ล็อกให้อยู่ วิ่งออกซ้ายไปแล้วหน้าต่างซ้าย
กูกูเคาะให้แล้วเคาะอะไรให้แล้ว เฮ้ย น็อกน็อกน็อกไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบ
ไอ้ตัวอยู่บนหัวกูรีบไปไหนเนี่ย
บนตึกมีมีอยู่มีอยู่อยู่ เดินอยู่
ตรงไหนพี่
ไปก่อนเล่นล่างตึกไปก่อนเล่นล่างตึกไปก่อนเล่นล่างตึกไปก่อน
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เรื่องตึกก่อน
ล่างตึกอะไรกูอยู่ล่างตึก
เปิดตัวเปิดตัวไกลน้องก่อนว่ะ
ไอ้วัดมาเล่นนี่ดิ
วันหนึ่งพี่วันหนึ่ง มันมันมันเหลือสามมาคาบแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
มึงมานี่สิ
เออพี่วัดไปตัว
ให้แมนบักให้แมนดักตัวอิดไว้แมนดักไว้ตัวอิดอะแล้วเราเล่นที่นี่กัน
ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
ข้างบน
เอ้า เหรอ
แมนโดนใครยิงกันฝั่งนู้นนะโบดเหรอ
ตึกอีตึกอีตึกอี
โหดยิง
งั้นปิดตัวนี้ก่อนตัวนี้ตัวเดียว
ตึกอี
ตรงไหนตรงนี้คือตรงไหนพี่
ถ้าจะเอาปิดตัวนี้ก่อน
ข้างบน
หัวมึงเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋อ
มาเราเดินพี่ทำเอง
เอาก็คนละตี้ดิ
อะไรครบแล้ว
ตีเดียวกันตีเดียวกันขึ้นไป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 
เช็คขวาก่อน เช็คนี้ก่อน
ดักโดดให้อยู่ทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่
แฟด
ใครแฟดวะ
มันดิใครจะแฟดล่ะ
จะน็อกแล้วจะน็อกแล้ว
อิดน็อกอิดน็อกอิดน็อก
มันรอไม่ทันนะปืนพกนะไอ้สัตว์
แต่หน้าผมหน้าผมตัวท้าย
เฮ้ยยิงติดที่อะไรเนี่ยบทเจ็บแล้ว
เฮ้ยบอดเจ็บบอดเจ็บบอดเจ็บเหลือบทสุดท้ายบทสุดท้าย
ตรงไหนพี่เอ็ม
บทสุดท้าย
ข้างในเหรอ ข้างในเหรอ
ท้ายบท mark นี้
เออ
mark สี่เลยตรงนั้นเลย
หน้าโบสเลย
อยู่ข้างใน สวย